สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง Atomos ซี เอช นะครับผม ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะทุกคน ตอนนี้ อันนี้มาหาบอสเมกากันนะฮะ อันนี้อยู่ biome ไหนนะ biome อะไรนะ รูปเหรอ รูปฟอเรส แป๊บนึงนะ เดินหากันนะ ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอนะ แป๊บนึง อ่ะ เจอนะครับทุกคน อารากาซัม ตัวมันไปไหนนี่ โอ้โห ทำไม frame นี้ frame rate กระตุก อ่า อารากาซัม เดี๋ยวผมลองตีดูแล้วกัน โอ้ย มันมองไม่เห็นอะ เดี๋ยวนะ อ่า ต้องลองตีดูแป๊บนะ อ่า เอา นี่ไม่คิวตีแล้วกัน เอามันโยนไม่ได้ด้วย ตายไหมอะ โอเค เราได้หินมาแล้วนะครับ ได้แพนมาด้วย ขนนก แถวนี้ก็ จะมีบอสเมกาเกิดเยอะนะแถวนี้ อืม ลาตาต้า อืม ไม่มี น่าจะไม่มี อ้าว ไอ้นี่มันน่าจะอยู่ในประมาณ เจน เจน เจนหนึ่ง เจนสองเลยมั้ง อาจิบานะ บอสเหรอ เอาบอสเมกานี่ แป๊บนึง ให้มันดูหน้าตาเต็มๆ ตีเลยแล้วกัน เวลร้อยยี่สิบด้วย ไม่เข้า โอ้โห ดูเราต้องเปลี่ยนตัว อือหือ โอ้โห กวางยังตาย โอ้โห ได้ Z Move มาด้วยนะทุกคน ได้ Z Move ของโซกัตเลโอเหรอ แล้วก็หินเมกานะทุกคน น่าจะเจอ โอ้ยมืดพอดี น่าจะเจอแค่สองตัวนี่นะมั้ง เดี๋ยวผมเดินลองปีนหาแป๊บ อ่า มัน ป่ามันมองยากนะทุกคน มองยากมากเลย ดูดิ ชุดก็เทอะทะทุกคน เดี๋ยวอ่า อันนี้มันเกินไบโอแล้ว มันมองยากอะแป๊บนึง เอ่อ โอเคครับผม
เออจะให้หินนะหรือว่าไง
อันนี้บอสเมกาตัวที่ ที่สามป่าวะ ที่สี่ดิ อันนี้บอสเมกาตัวที่สี่นะครับผม
สี่
บังกิลาส เดี๋ยวผมตีดาดากอนแดนไว้ก่อนแล้วกัน เชี่ยโคตรแรง แต่ อืม อืม โอเค ได้หินแล้ว ทุกคนฮะ ดูสิฮะ ผมเจออะไร ดิสดอนไชนี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องเอามอนเวลน้อยตีมันนะ ผมไม่มีเลเวลบอล สักเลเวล สิบห้าก็ได้ มันคงไม่ตายหรอกมั้ง อุ๊ย แป๊บนึงนะ ผมฮิวก่อน เอ่อ โคตรดวงเลยวันนี้ เจอเมกาบ่อยมากทุกคน เฮ้ย อย่าตาย อย่าตาย ทัมเมอร์บอล ขอให้ติด ขอให้ติด ไม่ติดอ่ะ ติดไหม เอาติดแล้วทุกคน ได้มาแล้ว รู้สึกเจอมูฟ เดี๋ยวนะ ผมดูมูฟก่อน เผื่อมีท่าที่ผมอยากได้ เพอร์ลิซอง ไม่มี ไม่มีเพอร์ลิซอง เฮ้ย เฮ้ย บอสเมกาทุกคน ตัวที่ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่แล้วมั้ง ห้าแล้วมั้งดิ วันนี้อ่ะ ตีเลยแล้วกัน โอ้โหร้อยยี่สิบไหวปะเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค วันนี้ดวงดีมากเลยทุกคน เจอบอลเมกาเยอะมากอะ วิดิสดอนเลื่อนเลย ช็อคออรับทั้งหมด มาดูเขากลายร่างกันนะฮะ กลายร่างแล้ว สวยมากทุกคนดูดิใช้นี่ ดวงดีมากทุกคน